กันเช่นเคยครับ EP นี้ก็รีวิวก่อนส่งงานสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยทรงปอซ่าเลยครับ T9 ครับลูกค้าได้นำมาให้เรา wiring ปรับจูนเพิ่มความเร็วเปลี่ยนกล่องด้วยครับว่ารถเดิมเนี่ยความเร็วไม่ได้มากเท่าไหร่นะวิ่งได้ไม่เกิน100แต่ลูกค้าเนี่ยต้องการที่ความเร็วที่สูงขึ้นนะขี่ให้ smooth ขึ้นนั่นเอง สิ่งที่เราได้ทำกับรถคันนี้ไปนะครับ มีอะไรมาดูกันครับ มีการ wiring นะครับมีการ wiring ระบบสายไฟใหม่ครับหุ้มกันฉนวนให้ด้วยนะครับหุ้มกันฉนวนต่างๆ เปลี่ยนกล่องเป็น EM 150นะครับเป็น EM 150ตัวนี้นะครับผมมีการเบรกเกอร์ต่างๆด้วยนะครับ ตรงนี้เพราะอันเบรกเกอร์ตัวเดิมกับรถขนาดเล็กไปนะสายตัวเดิมกับรถที่ก็เล็กไป ก็ไม่เหมาะสมกับตัวกล่องแต่สเปคตัวนี้สเปคกล่องตัวนี้ สเปคกล่องตัวนี้ถือว่า ไม่ดีเท่าไหร่แต่แบตได้เป็นแบตลิเธียมมาครับเป็นแบตลิเธียม ขนาด 84 โวลต์ 50 แอมป์นะครับถือว่าโอเคสำหรับวิ่งระยะทางไกลๆมี 100 กิโลบวกต่อการใช้งานแน่นอนเนาะเป็นรถรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่ใครชอบทรงนี้เนาะทรงใหญ่ๆแบบออก touring สาย touring ต่างๆเนาะมอเตอร์เป็นขนาด 3,000 วัตต์นะ 3,000 วัตต์ QS มอเตอร์ล้อใหญ่ๆทรงใหญ่ๆแบบนี้เลยทรงเหมือน Forza X Max เลยนะครับ ตรงนี้ก็ อันนี้ลูกค้าก็นำมาให้เราปรับแต่งปรับเรื่องความเร็ว wiring ระบบสายไฟให้มันเกิดความปลอดภัยมากขึ้นส่วนตัวรถก็มีมากับระบบอยู่แล้วหน้าจอต่างๆ ก็โชว์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทรงที่ว่าถ้าใครมีรุ่นนี้ถ้าสนใจที่ต้องการมาแต่งกับทางร้านเราเนาะอยากปรับจูนเพิ่มความเร็ว อัปเกรดเรื่องแบตเตอรี่ จัดสภาพต่างๆ ทางร้านเรามีครบหมดครบทุกอย่างนะครับในการปรับแต่งให้ลูกค้าเนาะ ถ้าใครสนใจในเรื่องการปรับแต่งต่างๆ ก็ลองติดต่อมาทาง Facebook TikTok YouTube ของเราได้ เพราะว่าเรามีหลายช่องทางในการให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราสามารถทำรถได้ทุกรุ่นเนาะเป็นแนวทางในการแต่งในการที่จะทำให้รถเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่มากขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นในการใช้งาน เพราะร้านของเราเนี่ยเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับในการใช้งานเพราะระบบรถไฟฟ้าเนี่ยเรามองไม่เห็นทำยังไงก่อนทำให้มันมีความปลอดภัยที่มากขึ้นในการใช้งานนั่นเอง ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook TikTok ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ